สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
อื
ค่ะและยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการลองข้อสอบ
ม ลองข้อสอ บ
วันนี้ก็คือเรามาในธีมของความเป็นวิชา A-Level
อืมอาราบอ
เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียกว่าเราจัดเต็มกับตัว TGAT ไปแล้ว
ถูกต้อง
ใช่
รอบนี้เรามาอัปเดตดีกว่าว่า A-Level ของน้องๆที่จะสอบในปีนี้
อืม
มันเป็นยังไงบ้าง
เออ อืม
นะคะแต่ว่าอย่างนี้นะคะ A-Level เดิมทีถ้าเป็นรุ่นแก่ๆนะคะจะเรียกว่า
อืม รุ่นเก่า
วิชาสามัญ A-Level เท่ากับวิชาสามัญเดิมนะคะแต่ถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเอาอย่างนี้ละกันอย่างแรกนะคะไอ้กลุ่มคณิตศาสตร์เนี่ยตอนนี้นะคะ
ค่ะ
A-Level จะมี2ตัวเรียกว่า
อืม
คณิตศาสตร์ประยุกต์1และคณิตศาสตร์ประยุกต์2คณิตศาสตร์ประยุกต์1เนี่ยให้จินตนาการว่าเนื้อหาจะเป็นแบบเหมือนเอา PAT เลขมาก่อนอะ
อืม
มารวมกับวิชาสามัญ
อ่
ความยากทวี
ถูกเพราะเนื้อหามันจะมีทั้งเพิ่มเติมและพื้นฐาน
า อ่า
อืม
ในขณะที่คณิตศาสตร์ประยุกต์2เนี่ยมันคือเหมือนเอาโอเน็ตมาบวกกับวิชาสามัญเพราะความยากมันจะน้อยลงมามันก็จะเป็นเหมือนคณิตศาสตร์พื้นฐานทั่วไป
อ่า อ่าก็คือแบบเหมาะกับน้องๆสายศิลป์ที่เราจะ
อ๋อ
ถูกต้อง feel
เข้าคณะสายศิลป์
อืม
นะแต่ยังไงก็ตามปีนี้เนี่ยมันค่อนข้างเดายากว่าคณะเนี่ยอยากใช้1หรือ
อ่า
ยังไง
2
อ่าฮะ
เออ
ซึ่งแววส่วนใหญ่อะถ้าคณะไหนเคยใช้ PAT 1เนี่ยคาดว่าคงจะใช้คณิตศาสตร์ประยุกต์1มากกว่า
อืม
อ่ามีแนว
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่แต่รอประกาศจากคณะจะดีกว่านะคะ
โน้มอยู่
อืมอืม
ส่วนที่เหลือเหมือนเดิมค่ะฟิสิกส์เคมีชีวะ
อือหือ
ก้อนหนึ่งนะคะไทยสังคมอังกฤษ
ก็จะมียุบจากที่เคยเป็น PAT สอง
ถูกต้อง
อืม
ที่เป็น PAT วิทยาศาสตร์ก็เอามารวมกันกับเป็นแบบฟิสิกส์เคมีชีวะก็ย่อยๆกันไป
หายไป ถูกต้องค่ะแล้วก็พิเศษสุดๆนะคะมันจะโปรโมชั่นเนาะ
เออมันขายของ
ทปอเขาจัดให้แบบ
เดิมที
เออ
PAT 7 PAT ภาษานะคะเนื่องจากเขามองว่ามันไม่ใช่ความแต่มันคือวิชาหนึ่งที่เหมือนเราเรียนในห้องเรียนใช่ไหมเขาก็เลยย้ายจาก
เบิ่มๆแผนภาษา อ่า
PAT 7ภาษาเนี่ยมาอยู่ในวิชา A-Level
อ
อื
เพราะฉะนั้น
ืม
ม
A-Level ก็จะมีวิชาภาษาต่างประเทศให้เลือกสอบด้วย
โอเค
แต่ก็คือโครงสร้างอะไรก็จะคล้ายๆเดิม
เหมือนเดิมคาดที่ฟังข่าวมาคือเนื้อหาเหมือนเดิมหมด
อื
อ่า
ม
ใช่ถ้าเปลี่ยนตอนนี้คงมีลุ้นแค่คณิตศาสตร์2ตัว
อืมก็คิดว่าก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ไม่ขนามือเราหรอก
เหรอ จริงเหรอก็เดี๋ยวดูกัน
ก็มารอ ก็มารอดูกันเลยวันนี้
เออ ก็ต้องมาลองข้อสอบ
งั้นไปลองข้อสอบกันค่ะ
มาเลย
อ่ะโอเคตอนนี้เราได้ข้อสอบนะคะของ A-Level คณิตศาสตร์1มาแล้ว
แค่เห็นช้อยอ่ะก็คือน้ำตาจะไหลแล้วอ่ะ
ถูกนะคะซึ่งจริงๆคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะมีทั้งหมด30ข้อ
ก็ไม่เท่าไหร่ 30เลยเหรอ
30
เอามาแค่10ข้อเกินพอแล้วมั้งชีวิตเนี้ยจะให้คำนวณอะไรนักหนา
เพราะฉะนั้นแต่อันนี้เนี่ยนะคะปกติถ้าน้องลงไปหารเวลาดูนะคะชั่วโมงครึ่ง
เออชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง 90 นาที
ชั่วโมงครึ่งค่ะ อันนี้จะได้เยอะหน่อยอันนี้จะเยอะหน่อยใช่ใช่นะคะแต่ละวิชาคำนวณข้อไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นลองไปหารดูดีๆนะคะซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าโจทย์ที่เราเอามาเนี่ยเวลาทำข้อสอบจริงไม่ได้แปลว่า1ข้อ3นาทีเสมอ
ก็ข้อละ3 นาทีนะ เออ เออ อ่า
บางทีมันอยู่ที่ว่าเฮ้ยบทนี้ยากอาจจะใช้เยอะหน่อยบทนี้ง่ายต้องน้อยหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นของเราเฉพาะข้อนี้เราจะใช้หมด30นาที
อืม อ่า อืม 30วิพอค่ะ
ฉันว่าวิเดียวพอเดา
เออ เดาเลย
ดิ่งเลือกมาเลย
เออ จริง
มาเริ่มที่ A-Level คณิตศาสตร์นะคะอันนี้เป็นคณิตศาสตร์1
อืม
อ๋อแล้วความเลิศคือ
คือ
ตรงเนี้ยสาวสายศิลป์ทั้งหมด
จริง
แล้วทีมงานเลือกคณิตหนึ่งมาให้ที่เหมาะกับเด็กสายวิทย์สุดหัวใจ
ไม่เป็นไรเราไปทำพร้อมกันถ้าพร้อมแล้ว1 2 3เริ่มค่ะ
ไป
ความรู้เลขคือหยุดตั้งแต่หารยาวนั้น
อ่ะ
อะไรนะทำไมคำถามเป็นแบบ เป็นโจทย์แต่ว่าคำตอบเป็นตัวเลขได้วะ
มา
อะไรจะอะไรจากกูอะ <laughs> เขาจะอะไรจากหนูอะ
ให้เวลาฉันเท่าไหร่นะ
อ๋อรู้แล้วจบ
จริงเหรอ
ข้อนี้ง่าย ข้อนี้ง่ายเลยเธอไม่ต้องมีความรู้คณิตศาสตร์ เพราะกูเดา
อืมฉันนั่งวันนี้
คนเรามันจะเก่งทุกวิชาได้ยังไง
จริง
ถูกไหม
เราเก่งแค่ภาษาก็พอภาษาเราเก่งเหรอ ย้อนกลับไปดูเทปที่แล้วสิเป็นยังไงนะ
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาแล้วเนาะ เขาแค่ให้หาวิธีคิดค่ะ
ตอบค่ะตอบค่ะ
เฉลย ตอบข้อ 1 โดยมีวิธีการคิดดังนี้
มันเป็นข้อที่เราลังเลข้อหนึ่งกับข้อสี่อยู่แต่เราไม่ตอบข้อสี่อะ
โอ้ my god แต่อันนี้ให้ดูก่อน
เพื่อมันยากอยู่นะ
สิ่งที่ทปอแจ้งมานะคะคือว่า
ยาก
เนื้อหาเนี่ยมันจะถูกปรับเปลี่ยนให้มันมีความแบบเน้นประยุกต์มากขึ้น
อืม
อืม
นะคะคือพูดง่ายว่า
อืม
ปรับให้มันดูใช้งานได้จริงจะไม่แค่ตั้งเลขแล้วให้เราคำนวณแล้วนะคะมันก็จะเป็นโจทย์แบบนี้และให้เรามาคิดซิว่าเอ้ยสูตรเป็นยังไงคิดยังไงอะไรอย่างนี้
อ่า อืมอืม อืม ให้เราวิเคราะห์แล้วก็หาตัวแปรเองว่าแต่ละอย่างมันต้องใช้อะไรบ้าง
ถูกต้อง
อืม
โอเคแต่แน่นอนว่าเราไม่มีความสามารถตรงนั้นนะคะ
ไม่ได้คะแนน ไม่ได้คะแนนเลยในข้อนี้
เราคืนครูไปหมดแล้วค่ะ
เรามาต่อกันที่ A-Level วิทย์ประยุกต์
ถูกต้องค่ะจริงๆ
จัดไป
เอาง่ายๆแล้วกัน A-Level วิทย์ประยุกต์มันเหมือนเป็นวิทย์พอสายศิลป์นะคะมันไม่
อ่า
อืม
ได้ถูกแยกเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะมันจะรวมๆ
อ่า
อืม
จะมีทั้งหมด30ข้อให้เวลา90นาที
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเฉลี่ยจริงๆก็คือข้อหนึ่ง3นาที
อือฮึ อืม
อืม
นะคะแต่ความพิเศษอย่างนี้ ปีนี้เนี่ยมันจะแยกเป็น2วิธีการทำแล้วกัน
อืมฮึ
อันแรกคือแบบ5 choice ทั่วไป
อ่าฮะ
อีกอันหนึ่งเราเรียกว่าการตอบเชิงซ้อน
อืม
คำว่าเชิงซ้อนคืออะไรมันง่ายมากมันเหมือนที่
อ่าฮะ
มันจะให้มาแล้วถามว่าใช่หรือไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ให้โจทย์ใหญ่มาและมี3อันถามว่าใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
yes or no อืม
อืมอ่า
ข้อหนึ่งเนี่ย 4.2 คะแนนถ้าสมมุติ
อ๋อคือมันจะมีข้อย่อยข้างในข้อนั้นอ่า
ถูกต้องถูกต้องค่ะถ้าหนูตอบถูกหมดทั้ง3อันได้ 4.2
อืม
อ่าฮะ
แต่ถ้าถือว่าถูกแค่2อันจะได้แอบดูโพยนิดหนึ่งเดี๋ยวผิด
<laughs>
2.1 2.1 แต่ถ้าสมมติว่าตอบถูกข้อเดียวหรือไม่ถูกเลยจะได้0
เออ อ่า
เพราะฉะนั้นอยากได้คะแนนต้องอย่างน้อย2ข้อขึ้นไป
ว่ามันเยอะมันแยะมากเหมือนกันเนาะ E A level T gat T pat ปีนี้คือเขาขยันหาวิธีการให้คะแนนน้องๆเหลือเกิน
ได้ไหม ทำไมอ่ะไม่ เข้าใจเออ จริงหัวจะปวดฟังแล้ว
อืม
แล้ว
ก็ปวดหัว
พอหารไปหารมาข้อหนึ่งมันไม่จำนวนเต็มอ่ะ
อืม
มันจะมี
อืม
ใช่ใช่มันเหลื่อมทำไมวะมันเหลื่อมไปเพื่ออะไร
แบบ 2.4 จุด ใช่เหมือนพวกปรใน5 ตัวเลือกที่ให้เลือกช้อยกันเนี่ย
อ่า อืม
อืม
ข้อหนึ่งอ่ะก็
อืม
3.2 คะแนน
อ่า
ใช่
โหแปลว่าปีเนี้ยแบบว่ารุ่นน้องๆเนี่ยก็น่าจะแบบมีคะแนนที่หลากหลายกันแบบ
อืม
คะแนนกระจายกันมากแน่ๆเลยอ่ะ
อืมใช่ใช่
ใช่แล้วค่ะอ่ะทีนี้พร้อมหรือยังคะ
อืม ไม่
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมพร้อมค่ะคุณครู
<laughs> ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่ม A-Level วิทย์ประยุกต์กันค่ะ
อุกกาบาตเหล็กเป็นยังไงไม่รู้
เธอไม่เคยดูซุปเปอร์แมนเลย อุกกาบาตเหล็กอะ
อ๋อ
มันจะเป็นแบบกระแทกแล้วก็จะมีเด็กออกมา
เหรอ
ถ้าเธอดูเวอร์ชันการ์ตูนอ่ะมันจะ
สตีลแมนนะอันนั้นอะ
มีหมามาด้วย
เหรอ
ใช่ใช่แต่ถ้าเธอดูเวอร์ชันคน
เฮ้ยพวกเธอตั้งใจตั้งใจทำข้อสอบกันหน่อยได้ปะ จะมาพูดคุยเล่นอะไรอ่ะจริงจังกันบ้างดิเฮ้ยแล้วชีวิตนี้ว่าเธอจะเจริญเติบโตไปได้ยังไง
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จยัง
ยัง
เธอ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
<laughs> จริงค่ะ
อืม ไอจิ
ต้องพิจารณาตัวเองนะคะ
ทำเป็นโดดอยู่แต่โดดไปอะช่วยไหม
อืม
ไม่
<laughs> เออเสร็จแล้วค่ะ
จริงๆกดหยุดเวลาเลยก็ได้นะครับพอดีข้อสอบข้อนี้มันง่ายเกินไปแบบ too easy
ใช่แล้วค่ะ
ข้อหนึ่งตอบ ไม่ใช่
ผิดตั้งแต่ข้อแรกแล้ว โอ้
ข้อสอบข้อนี้มันง่ายเกินไปแบบง่ายเกินไปแบบ
ทรงอย่างดี
อ่ะโอเคข้อสอง
ข้อสองตอบไม่ใช่
yes
ข้อสามค่ะ
ตอบใช่
yes
เอาทำไมได้เท่ากันหมดเลยอ่ะ
เนี่ย
เอาเหรอลอกกันปะเนี่ย
ก็ถูกสอง
ฉันถูกสอง
ลอกกันหรือเปล่า
ข้อล่างด้วย
เธอลอกฉันว่าจะเสร็จก่อน
นะอ่ะลองคิดคะแนนดูสมมุติว่ายูอ่ะเป็นเด็กตอนนี้รู้หรือเปล่าว่าข้อนี้อะค่ะเราได้กี่คะแนน
อืม ได้2.1 คะแนน
ถูก
2.1
เพราะว่าเราถูกสองข้อ
ต้องนะคะถูกต้อง3ข้อย่อยเนี่ยถ้าน้องๆถูกทั้ง3ข้อย่อยนะคะจะได้
ใช่
4.2 แต่ถ้าสมมติถูก
อืม
ใช่
แค่2ข้อจะได้
2.1
2.1
ถูกต้องค่ะแต่ถ้าถูกข้อเดียวหรือว่าไม่ถูกเลยจะได้
ศูนย์
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเรา2ข้อก็จะได้ไป
ศูนย์ไปเลย
2.1 คะแนนค่ะ
ใช่ ซึ่งถ้าจะมาถามว่าข้อนี้เหตุผลในการตอบอันนี้ของเราคืออะไร ตอบไม่ได้
ไปฟังเฉลยจ้าโอเคแสดงว่าอันนี้เราก็จะเห็นแล้ววิทย์ประยุกต์จริงๆก็จะแบ่งเป็น part ๆเหมือนกันคือมันก็จะ
อืม
อืม
รวมๆกันแหละแต่ไม่ได้ลงลึกแบบฟิสิกส์ยากไป
อืม
อ่า
ชีวะยากไปนะคะแต่มันเรื่องอันนี้มันจะจากเรื่องอะไรนะดาราศาสตร์แล้วก็อีเรื่อง
อืมอืม
ธรณีวิทย
โลกธรณีวิทยา
ธรณีวิทยาใช่
า
ธรณีวิทยาพวก
ใช่ใช่
เออ
นี้นะคะก็ออกข้อสอบให้น้องได้รู้จักกันนะคะแต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องแนวประยุกต์อีกประยุกต์หนึ่ง
อืม
อืม
ก็คือให้เรารู้ว่าโอเคถ้าพูดถึงว่าอุปกะ
อืม
อุกกาบาต อุกกาอุกกาอุกกา
คนล้มเหยียบซ้ำ
อย่าง เรียกได้ว่ากระทืบ
กระทืบ อุกกาบาตด้วยพออุกกาอุกกา
อุกะอุกะอุกะ
อุกกาบาตเหล็ก
ฉันเหนื่อยมากนะ
เราก็พอเดาได้ว่าโอเคมันคงจะเป็นแกนโลก
อืม แต่ถือว่าอันเนี้ยไม่ได้ใจร้ายกับเด็กสายวิทย์มากนะเพราะว่าจุดเด่นของมันคือจะเน้นคำนวณเยอะและยาก
ใช
ถูกต้อง
่
แต่เนี้ยมันจะมีความแบบโอเคเป็นความจำประมาณนึงแล้วก็เอามาวิเคราะห์ต่ออีกนิดนึง
พอเดาได้อืม อืม
ใช่
อะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็ไปเตรียมตัวกันให้ดีๆนะคะ
ใช่ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปข้อต่อไปอุกาพร้อม
เรา
หยุดก่อน
กันค่ะอุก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 ะ
อุกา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 
คนล้มใครเหยียบ
กระทืบ
อ่ะโอเคไปต่อที่ A-Level
โอ้ยน้ำตาจะ
Physics ค่ะ
เออ
มาค่ะ A-Level Physics นะคะจริงๆก็คือมีทั้งอัตนัยและปรนัยรวมทั้งหมด30ข้อนะคะแต่ว่าอันนี้เราหยิบ
มา
part อัตนัยมาซึ่ง part อัตนัยก็คือเอาง่ายๆอย่างที่น้องเคยเจอมันคือการที่เราให้เขียนหาคำตอบเองหาตัวเลข
อืม
อืม
เองแล้ว
อืม
อืมที่ไม่มีช้อยอืม
ก็ตอบเอง ถูกต้องไม่มี choice
อืมแล้วก็มั่วยากเลยทีเนี้ย เอาเหรอ
แต่ว่าการที่เราจะเดาตอนนี้ถ้าเดาเป็นตัวเลขเอาให้ง่ายนะมันมาตั้งแต่0จุดมันมีทศนิยม2ตำแหน่ง
เดี๋ยวเจอ อืม ตั้งแต่
เอาละ
จุด 00จนถึง
0000.00 ถึง
99จุด
9999.99
เออ
9999.99ดังนั้นถ้าน้องๆคนไหนจะเลือกตอบอะไรก็คิดให้ดีนะคะลูก
ยิ่งกว่าสุ่มหวย
ยิ่งกว่า
เธอช่องอื่นอ่ะเขาหาว่าน้องต้องใช้สูตรอะไร
เออ
ช่องกูบอกว่า
เดายังไง
ต้องเดา <laughs> มีกี่ช้อยให้เลือกอ่ะ
1 ล้านช้อยง่าย
ไม่เป็นไรค่ะพี่ถือว่าพี่เจาะตลาดกลุ่มนี้
อืม
ๆเออ
เด็กๆสายนี้ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวข้อนี้ก็ใช้เวลาประมาณ3นาทีเหมือนกันเพราะว่ามีทั้งหมด30ข้อ90
ใช่
อืม
นาทีนะคะถ้ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกับ A-Level Physics กันเลยค่ะ
ไป
เฮ้ยอันนี้เราเคยรู้สูตร แต่เราลืม มันต้องเอามาคูณคูณหารหารกันนี่แหละ
มันยากโอ้โห
ใช่ใช่มันแค่เอามาคูณคูณหารหาร แป๊บนึงนะ
ไม่ได้เลย
ผิดไปหมดนี่คือเด็กสายวิทย์เราไม่สนนะ
เอาลืมไปว่าไม่มีช้อย
หาช้อย
นี่
มันข้อสอบอัตนัย
เปิดหาความหวัง
ผิด ถ้าเรารู้เราฉลาดมากพอเราจะรู้ว่าข้อนี้เนี่ยไม่ต้องคิดคำนวณ
อืม
ก็เราโยนหินลงไป
อืม
หินก็ต้องถึงพื้น
นี่
เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบศูนย์ <laughs> แต่ฉันอยากให้ข้ออะไรแบบเนี้ยตอบเป็นแบบการเขียนนะ
<laughs>
แบบไม่เป็นตัวเลขอ่ะฉันจะได้ตอบให้ว่าอยู่ไหนไม่สำคัญถ้าใจเราใกล้กันก็พอ กรรมการต้องว้าว
มันไม่ยากแต่ว่าเราจำสูตรไม่ได้ว่าสูตรมันคืออะไรถ้ามีสูตรมันก็
สัดส่วนของภาพไม่เป็นไปตามจริง
มันคือการเคลื่อนที่วิถีโค้งอ่ะ
ง่ายเลยอะ
ฮะ
แม่มันเขียนอยู่มันตรงมันไม่โค้ง
ฮะ
ใครโค้งกับมึงอะพี่แม่
ไหน
มันตรง
เขาปล่อยอย่างงี้ปะ
ไม่มันยิงหนังสติ๊กออกไปในแนวระดับไงแต่เธออย่าลืมว่ามันมีค่าความเร่งของแนวโน้มถ่วงโลก
อ๋อ
ก็นี่ไง
ที่มันเป็น G 9.8 ซึ่งมันอ่ะมันก็จะดึง
ถูก
มาถ่วงมวลให้มันลงอยู่
เหรอ
ถูกมันเลยเป็นการยิงแบบ
แล้ว
projectile ไงอะไร
ใช่มันไม่ได้บอกเลยว่ามันไม่มีแรงโน้มถ่วงเธอ
projectile วะ
เอาล่ะ
ใช่ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้น
ขอตอบว่า
ข้อนี้ต้องคำนวณแบบโปรเจคเตอร์
<laughs> แบบ feel ฉายภาพ
แล้วก็
ฉายภาพความทรงจำของฉันขึ้นมา
คำนวณแบบโมเมนตัมให้เรียบร้อยเอางี้เราแข่งกันว่าใครใกล้สุดก็พอ
เอา เออ
เรารู้ว่าใครใกล้สุด
คำตอบนะคะ
เดี๋
ไปเร็ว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 
ยว พี่แม็กตอบเท่าไหร่
ไข่ใกล้ที่สุดฉันเขียนไวๆ
คือ
60 เมตร
<laughs> 10 เมตรอ่ะ
ฉันตอบ40
ฉันตอบ25
เฉลย คำตอบที่ถูกต้องคือ 80.4 เมตร โดยมีวิธีการทำดังนี้ค่ะ
จริงเหรอ
ไม่ถูกแต่ใกล้เคียง โห
โอ้โห
ช็อกไปเลย
กะไม่ให้ทำได้เลยมั้งชีวิตเนี้ย
ตายไปเลย
อุ้ยแต่ว่าแบบนะคือฉันอะยังแบบพอแบบนึกสูตรได้แบบนิดนึงเพราะฉันยังเขียนว่าแบบ
มาถูกทาง
s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2
ใส่ไม่ได้เลยค่ะ
แล้วพอทีมงานเซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์ ข้อสอบยากเกิน
มันยากมันยากเกินไป
ฉันมาไกลใกล้ใกล้สุดของสายสิญจน์ของฉันแล้วคือ v เท่ากับ
คือ
s ส่วน t
<laughs> มัน
อันนี้คือเรามาไกลแค่นี้ก็ดีเหลือเกิน
อันนั้นมันสูตรแรกเลยนะ
สุด
ของฉันไม่มีสูตรได้ทำ50คูณ100คูณ9.8คูณ20 คูณ 2
อันนี้คือสิ้นแล้ว
เอาทุกอย่างมายำรวมกัน
สิ้นหวัง
อ่ะ
เออ
จริงๆ TCASter เคยสรุปไว้ในเพจนะคะว่า
ว่าแบบแต่ละเรื่องไอ้แต่ละวิชามันจะ
ค่ะ
ใช่
ต้องออกอะไรเรื่องไหนเยอะสุดควรจะเก็บอะไรเงี้ยก็
ใช่
หรอ
สามารถไปติดตามได้ที่เพจ TCASter เนาะ
เออ
ใช่ค่ะก็ใครเจอก็เอาแปะลิงก์กันได้นะ
เออ
อืม
คะอ่ะโอเคผ่านพ้นไปกับความ
อืม
แต่อย่างนั้นฉันภูมิใจแบบว่า ฉันใกล้เขาว่า80ที่สุด
แต่เก่งอ่ะ
เธอใกล้มากเธอใกล้มากจริง
เออ
ขอบคุณนะที่ยังทำให้ฉันว่าฉันรู้สึกว่าฉันยังเป็นเด็กสายวิทย์อยู่นิดนึง
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปกันวิชาต่อไปค่ะ คือ A-Level เคมี
เคมีอุ้ยแต่รอบนี้เขาใจดีนะเข้ามาเป็น
ไม่รู้วิทย์เลยอะ
feel แบบปรนัย
เดากันได้อยู่นะฮะ
แต่รอบนี้ A-Level เคมีเป็นยังไงบ้าง
A-Level เคมีนะคะ พิเศษหน่อยจะมีทั้งหมด 35 ข้อนะคะแล้วก็จะมีเวลาทั้งหมด
อ่า
90 นาทีเหมือนกัน
อ่า
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวเตรียมใจให้ดี มีทั้งอัตนัยแล้วก็ปรนัยนะคะ
อืม
อืม
ซึ่งปรนัยก็เป็นแบบ 5 ตัวเลือกตอบ 1 ข้อนะคะ
โอเค
อ่า
อัตนัยก็คือ feeling เหมือนเมื่อกี้ ก็คือเขียนคำตอบ
ที่หนึ่งล้านคำตอบ
ก็คือเดาต้องเดาเท่านั้น
พร้อมกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
น้องพร้อมไหมลูก
จริง
หนึ่งพร้อมไหมหนึ่งสองสามเริ่มค่ะ เขาบอกว่า indicator X และ Y มีช่วง pH การเปลี่ยนสีดังนี้ค่ะ indicator
เนี่ย indicator คืออะไร
ไม่รู้จักมาดี เคยรู้จักเปล่าเส้นบางๆอ่ะ
indigo
อ๋อเกือบไปไม่ถูกเกือบไปไม่ถูกแล้ว
เกือบแล้ว
มาว่ะอยากให้น้องสังเกตได้เราสามคนตอนนี้มากคือแบบสิ้นหวัง
งง
เหมือนฉันอ่านภาษาบาลีอยู่เลย
โอเค
ให้น้องอ่านตัวเอง
N A N O N
NaOH 2.0 กรัม
น้องน้องน้องพี่ขอโทษจริงๆ
พี่ขอโทษ
พี่ขอถอนคำพูดทุกคำที่พี่บอกว่าพี่เป็นเด็กสายวิทย์ พี่ขอถอนคำพูดตรงนี้
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว หนูทำเลยค่ะ
<laughs> พี่ให้เวลาหนู
เฉลย
เต็มที่
ที่อ่านเนี่ยไม่ได้คิดคำตอบนะแต่คิดว่าเอาข้อไหนดี
จะเดายังไงวะ
เอาอะไรมายำมาใส่กันดีนะ
เราไปในทางศิลปะเลยไหมเอาสีนี้สีนี้มาผสมกันมันจะได้สีอะไร โทษอะไรอ่ะโทษสูตรเหรอหรือว่าอะไร
สุด
โอ้โหมีความรู้ว่ะเลขมงคล
ไม่แต่ข้อนี้มันไม่ได้ยากขนาดนั้น
ไอ้
มันยาก
แต่ถ้าน้องที่แบบหมายถึงว่าน้องที่เรียนอยู่น่าจะทำได้นะเพราะโจทย์มันดูไม่ค่อยแบบ
น่าจะได้ น่าจะได้
advance เท่าไหร่อ่ะแต่ว่าเราแบบเราไม่ได้เรียนไง เด็กสายวิทย์จริงใช่ไหม
เราต้องหาให้ได้ก่อนว่าโซเดียมออกไซด์ไฮโดรเจน
เซนเซอร์
แต่ออกไซด์มี O ก็ควรเป็นกรด
ไม่ใช่หมายถึงฉันถึงแบบ HA ใช่ว่าเป็น
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉัน
พี่สาว
หายไปเลยเหรอหาย
ตีก่อน
เครื่องช็อตแล้วเหรอ ดึงดึง
เอามาตอบยัง
ฉันตอบแล้วฉันเลือกแล้ว
เอาโอเคอ่ะทีมงานอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงฉันยังเพราะฉันรู้
เลขมงคลเลขมงคลเลขไหนเอาละ
อย่างที่บอกข้อนี้ไม่ยาก
อืม
แต่แค่เราทำไม่ได้
<laughs> แล้วเราไม่เคยทำได้
เฉลย จากข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้ ตอบข้อ 2 ส้มเป็นม่วง โดยมีวิธีการคิดดังนี้
Oh my goodness โอ้
ฉันก็ไม่แปลกใจฉัน
ถูก ฉันบอกเลยว่าฉัน
ไม่ผิดหวังเลยกับข้อนี้
เลขนำโชค
โอ้โหถ้าคำนวณขนาดนี้คำนวณแบบ <laughs> รบกวนตัดช่วงนี้ลงด้วยนะคะ
อ๋อ
อ่
อ๋อเออ
<laughs> เด็กๆลูก
า
มันเป็นแบบนี้นี่เอง
เออมันเป็นแบบนั้นแหละ
ใช่ใช่ใช่
เออ มันก็ไม่ได้ยากเนาะ
ใช่ใช่เนาะ
จริงๆพี่คำนวณผิดแบบไปแบบ0.01
ใช่
เท่านั้น
เออ
ใช่ใช่คือ
เองจริงๆพี่ก็สามารถตอบได้ทั้งหมดเลย
ต้องบอกว่าอย่างที่พี่บอกแหละรายการชื่อลองข้อสอบไม่ใช่เฉลยข้อสอบ
เออ
<laughs>
<laughs> อ๋อค่อยยากมากอันนี้ยากมาก
ยากยากยาก
ยากมากโอเคอย่างที่เราเห็นนะคะว่าจริงๆอย่างที่เขาบอกมาแหละว่าต่อให้ปีนี้เนี่ย
อืม
คณิตศาสตร์อะเน้นประยุกต์มากขึ้นแต่วิชาอื่นๆมันก็ยังคงมีความกลิ่นอายของแนวเดิมที่เป็น
อืม อืม
อืมเข้มข้นอยู่
สูตรจ๋าๆ
ใช่
ยังเข้มข้นอยู่
ใช้ว่าสูตรจ๋าๆนะคะนะคะอ่ะ
อืม อืม ก็จะมีความเป็นแบบเด็กสายวิทย์เข้มข้นจ๋าๆถ้าสำหรับน้องๆคนไหนแบบเด็กสายวิทย์
อืม อืม
คนไหนที่แบบว่าเอ้ยอยากจะแบบเข้าแพทย์อะไรอย่าง
อ่
อืม
เงี้ยแบบ
า
วิศวะ
อยากจะเบนสายไปเลยอย่างเงี้ยต้องอ่านตรงเนี้ยแบบเข้มข้นนิดนึงเนาะ
จริง
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นอ่ะตามเด็กสายวิทย์ไม่ทัน
ใช่แล้วค่ะพี่ขอลองกรีดนะคะอ่ะไปที่
จริง
A-Level ชีววิทยาค่ะ
ยังไม่จบเหรอ
ชีวะมันจะสักแค่ไหนกันเชียว
เออมันจะสมอกใดกันเชียว
ชีวะนะคะเดิมทีเอาง่ายๆก่อนนะคะว่าปกติวิชาชีวะวิชาที่โจทย์จะเยอะกว่าเพื่อนอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นวิชาที่คำนวณไม่เยอะ
อืม เน้นความจำซะส่วนใหญ่และความเข้าใจ
ถูกต้องนะคะก็เลยทำให้ A-Level ชีวะมี 40 ข้อนะคะ90 นาที
อืมอ
อืม
นะเพราะฉะนั้นืก็อาจจะเน้นความไวประมาณหนึ่งนะคะแล้วก็
ม อืม
มีการตอบแบบเชิงซ้อนเช่นเดียวกัน
อีกแล้ว
โอเค
นะคะคำว่าเชิงซ้อนก็หมายถึงว่าที่ตอบใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
โอ
อ่า
เหมือนเดิม
เค
ฮะ
นะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำ A-Level ชีวะกันเลยค่ะ
ไป สายใยอาหารหนึ่งเป็นดังแผนภาพ
อืม
ปิง
ติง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 
ตึงขึ้นภาพ ข้อความต่อไปนี้ถูกต้องใช่หรือไม่
อืม
มาลองดูกัน
กระแต
รู้สึกว่าข้อนี้มันจะเป็นข้อที่แบบเราพอแบบจะ คำนวณประเมินได้
ใช่
<coughs> ฉันโตมากับชีว
พลังงานจากไส้เดือนดินที่ถ่ายทอดไปยังนกยากอะ
วิทยา
ไม่เหมือนมันจะง่ายแต่มันยากอะ
ข้อนี้ฉันโตฉันว่าฉันมั่น กะโหลกว่าผิด วันหนึ่งกูก็ต้องเป็นลูกพญานาคหมื่น กูจะเป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร โอ้แต่ถ้าเราห่วงโซ่อาหารสูงกว่านี้ กลมกว่านี้อีกนะ
กิ้งก่ามีความเข้มข้นของสารฆ่าแมลงที่สะสมในเนื้อเยื่อมากกว่าตั๊กแตนกิ้งก่าอยู่ในกิ้งก่าอยู่นี่ตั๊กแตนอยู่ในตั๊กแตนอยู่นี่
เธอคิดง่ายๆมาก คนเรากินตั๊กแตนหรือกิ้งก่า
อุ้ยมีด้วยเหรอคนเรากินตั๊กแตนมันก็กินทั้งสองนะ
แต่นิยมกิน เพราะตายน้อยกว่า
ตั๊กแตน
เธอเชื่อฉันปะ
อ๋อเธอคิดแค่นั้นเลยเหรอ
ถ้าสมมติว่าเราไปคิดในเชิงวิทยาศาสตร์มันจะยากเราคิดเชิงตลาดกันไปเลย อ่ะได้ละโอเคมาทีมงาน
ยาก มาเฉลยมาเลยฉันพร้อมจะเอาอันนี้คือคะแนนมันจะเหมือนกับอีตัวของวิชา
ชีวะจะได้ 3.2
โอเ
โอเค
3.2
ค
แต่ถ้าเธอถูก2ข้อย่อย
3.2
จะได้ 1.6
อ่
อ่
1.6 แล้ว
าครึ่งห
า
ก็
นึ่ง
โอเคก็ครึ่งหนึ่ง
0
เฉลย
ข้อที่1
ไม่ใช่
โอเคค่ะอันนี้ก็นับไปเลยนะคะได้ก็
yeah อ๋อคือนับตั้งแต่ต้นจนจบไปถึงคนสุดท้ายเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
มหากาพย์
ฉันนึกแค่ว่าแบบเนอะเหยี่ยว
นับเป็นตัวตัว
เออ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 
กินนกอันนี้นับเป็นหนึ่ง
อ
อ๋
อุ้ยยากืมาก
ม
อ
อ๋อสายใยคือนับเป็นเส้น
อืม
อ่าตั้งแต่ต้นกระบวนการจนจบถึงผู้ล่าอันดับสุดท้าย
ไปเวไหนได้บ้าง
ดีมากค่ะที่ทำให้คนโง่ฉลาดขึ้นนะคะอย่างพวกเรา
อ่า
อืม
อ่ะข้อ2ค่ะ
ใช่
โอเค
yeah
อันนี้ที่เราจะไม่ผิดมันจะลดทีละ10ป่ะคะ โอเค
ทำไมรู้อ่ะ
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
ฉันไม่รู้เลยฉันตอบใช่เลยอ่ะ
ทำไมเราทีละสิบ
ฉันเอกชีวะ
จริงเหรออันนี้สาระ
เปล่าหรอกฉันชอบวิชาชีวะที่สุดเธอฉันคะแนนชีวะสูงกว่าสายวิทย์
หรอ
โอ้ my
ฉันสวยปะแต่
เออ
god
ว่าวิชาอื่นฉันโง่หมดเลยฉันชอบชีวะอย่างเดียว
เธอเก่ง โอเค
ข้อสุดท้าย ใช่
อันนี้ก็คือกลับกันนะคะพลังงานเนี่ยมันจะลดลงแต่ในขณะที่ถ้าเป็นเรื่องของสารเคมีหรือฆ่าแมลงมันจะเพิ่มขึ้น
หรอทำไมอ่ะ
มันสะสมเวลาเราใช้พลังงานอ่ะเรากินปุ๊บเราใช้พลังงานพลังงานลดลงแบบที่พี่พูดถูกต้องแต่ในขณะ
อ่า
อืม
ที่สารเคมีอ่ะมันไม่ได้หายไป
อืม อ๋อ
อืม
เก็ตไหมคือสารเคมีมันก็ตกค้างอยู่ในตัวตั๊กแตนตัวนั้นเพราะฉะนั้น
มันส่วนหาอืม
อืม
มันก็เลยเป็นคำพูดบ่อยๆว่าแบบสุดท้ายแล้วเรากินอะไรเนี่ยจะต้องดูดีๆ
อืม
ว่าไอ้ตัวนี้มันกินอะไรก่อนหน้านั้นมาหรือเปล่า
อ๋
อ่า
ใช่ค่ะ
อ
0 คะแนน 1.6
ไม่ต้องย้ำ
แล้วก็
และ
เนาะ
3.2
3.2
ไม่ต้องย้ำเนาะว่าได้ศูนย์
ค่ะ ตายละอ่ะโอเคนะคะแต่อย่างที่บอกว่าชีวะช้อยจะเยอะเรียกว่าโจทย์40ข้อ90
อืม
อืม
นาทีเพราะฉะนั้นความ
อืม
อืม
ยากของมันคือเรื่องของเวลา
ใช
อืม
นะคะเพราะฉะนั้น่อีกอย่างหนึ่งความชีวะยากคือว่ามันมีหลายเรื่องที่อย่างพี่แม็กพูดตอนแรกเลยมันเรื่องความจำนะคะ
อืม และต้องวิเคราะห์อีก
อืม
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นฝึกทำข้อสอบบ่อยๆจะช่วยให้น้องคิดเร็วขึ้น
อืม
อืม
ค่ะอ่ะไปกันที่ A-Level ภาษาไทย
ภาษาใจเอาไว้เขียนเรียงความให้
ไป
ตอนอยู่ม
พออยู่ม
.3 นั้นหนูยังจำ
สาม คืน
ค่ะใน part ของการอ่านนะคะภาษาไทยเนี่ยมีทั้งหมด50ข้อ90 นาทีเพราะฉะนั้นในตำนานเขาก็จะบอกไว้แล้วว่าภาษาไทยคือความยากในเรื่องของการอ่านให้ทัน
อืม อืม
นะคะ
อืม
อ่ะข้อการอ่านนะคะคำถามข้อใดเป็นข้อความเริ่มต้นและข้อความสุดท้าย พออ่านออกไอ้อื่นอ่านไม่ออก
มันง่ายนะข้อเนี้ยเราจะดูว่าเราตอบถูกหรือเปล่าถ้าเราตอบถูกเราจะบอกทริคให้น้องๆด้วย
ว้าวเขามีทริคว่ะ
เออ แต่ไม่รู้จะตอบถูกหรือเปล่านะเราดูก่อน
เราคิดว่าเรานั้นไม่น่าจะพลาด
อืม
เพราะเรานั้นเรียนอะไรมาไม่เรียนอะไรเลย
อุ้ยตอนอยู่ม.3
หนูยังจำขึ้นใจ
ตอนนั้นหนูจำขึ้นใจเลยให้ครูให้เขียนหัวข้อว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นอะไร
ให้เขียนบรรยายมาสักหนึ่งหน้ากระดาษใช่ค่ะ
หนึ่ง A4 เออ พอเขียนจบละ
ก็เอาไปส่ง
เออครูอ่านแล้วแล้วบอกว่าไง
ครูอ่าน งง <laughs> ลงความเห็นว่าเขียนเด็ด
อืม
แต่
แต่ฉันก็มีอีกหนึ่งอย่างนะที่ฉันแบบยังเขียนไม่เออไม่เสร็จเลยอะ
เขียนไม่เสร็จใช่เป็นเรียกว่า top secret
อืม
ที่เก็บไว้นานพอดู
เออ
นานแล้วแหละก็ยังไม่เสร็จเลย
เฉลย ข้อที่เป็นข้อความเริ่มต้นและข้อความสุดท้าย คือข้อ 5 กอไก่และจอจาน โดยมีเหตุผลดังนี้ ตัวเลือกที่ 5 มีความเหมาะสมมากที่สุด ส่วนตัวเลือกที่ 2 และ 3 ไม่สามารถใช้เริ่มต้นข้อความได้ ตัวเลือกที่ 1 ไม่เหมาะสมที่จะใช้เป็นข้อความสุดท้าย และตัวเลือกที่ 4 ไม่สามารถเชื่อมโยงกับข้อความอื่นๆได้อย่างเหมาะสมค่ะ 5 ค่ะ
เอ
เย
อโอเคค่ะอ่ะอาจารย์ปิงดาวองอ่ะนะคะก็เคยไปถ่ายคลิปสัมภาษณ์ครูปิงบอกว่าการทำภาษาไทยเนี่ยร้อยทั้งร้อยแบบแฉกันเลยนะว่าข้อสอบภาษาไทยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครจำอะไรได้มากกว่าเลย
้ อ่า อืม
อืม
เออ
มันคือการลองข้อสอบให้มากที่สุดแล้ว
อืม
อืม
มันคือเรื่องของบุญเก่า
เออ
อ่า
นะคะว่าเจอมามากขนาดไหนอ่านมามากขนาดไหนลองข้อสอบมามากขนาดไหนนะ
อืม
อืม
คะถึงจะทำภาษาไทยได้ ต่อไป ยากขึ้นอีกหนึ่งระดับ แต่ยังเป็นอยู่ในหมวดของการพูดคุยภาษาไทยนะคะอ่าน
โอเค
อืม
ภาษาไทยกันคือ A-Level สังคม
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 ค่ะ สังคมนะคะ จะมีทั้งหมด 50 ข้อก็ 90 นาทีนะคะ
ก็
อืม
ก็
make sense อยู่นะ
ใช่เราว่าความโหดไม่ใช่เรื่องเวลานะ
อืม
อืม
คะแต่ความโหดมันคือเรื่องของความจำล้วน
ใช่อันนี้ต้องใช้ความจำ
สุด
ๆใช่แล้วค่ะอย่างเช่นของเราที่หยิบมานะคะ คือเรื่องของศาสนาศีลธรรมและจริยธรรมค่ะมา
ๆศาสนา ศาสนาคือตัวดีที่สุดเลยนะเพราะว่ามันแบบมันมีหลักอะไรที่มันเยอะมากๆของศาสนา
ถูก
ใช่ detail
หรือว่าบางที
ต้อง
มันเยอะ
อะข้อใดเป็นหลักในพระพุทธศาสนาที่สอดคล้องกับหลักการทางศาสนาอิสลามและศาสนาคริสต์
อืม
ค่ะ
ดังต่อไปนี้
ตอนนี้ฉันไม่เข้าใจอะไรเลยฉันเป็นชาวพุทธจริงปะ
เรื่องแล้วความยากอีกอย่างหนึ่งคือแบบด้วยความที่เราอะเป็นเด็กมหาลัยแล้วเนาะเราก็คือจบอันเนี้ยมานานแล้วแล้วประกอบกับการที่หลายๆคนจะแบบนิยมกับการที่เป็นแบบไม่มีศาสนา
เออ
นับถือตัวเองนับถืออย่าง
นับถือตัวเองอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นอ่ะหลัก
ถูกต้อง
หลุด
การอะไรพวกเนี้ยมันอาจจะแบบจางๆหายไปแบบประมาณหนึ่ง
อืม หลุดไปเยอะละ
ใช่แล้วค่ะจริงๆมุมของศาสนาเนี่ยถ้าให้แชร์มันก็คือการที่เราเข้าใจในเชิงหลักธรรมแต่เชื่อไม่เชื่อจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ใช
นะคะเพราะฉะนั้นแยกให้
อืม
่
ได้มันในความรู้อันในความเชื่อนะคะ
อืม
ทีนี้อย่างที่น้องรู้นะคะตอนนี้เราไม่มีความรู้
เรามีความเชื่อแต่เราไม่มีความรู้
เราเชื่อแค่ว่าเราอาจจะทำได้
มิจฉาแปลว่าอะไร
ขโมยคะ
ไม่ใช่มิจฉาชีพ
หมดแล้วค่ะ
เราอุ๊ยหลุด
อืม
เฉลย ข้อที่มีหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่สอดคล้องกับหลักการทางศาสนาอิสลามและศาสนาคริสต์คือข้อ 4 สารณียธรรม 6 และพรหมวิหาร 4 โดยหลักสาธารณียธรรม 6 ประกอบด้วย เมตตากายกรรม เมตตาวจีกรรม เมตตามโนกรรม สาธารณโภคิตา ศีลสามัญญตา และทิฏฐิสามัญญตา ส่วนหลักพรหมวิหาร 4 ประกอบด้วย เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ซึ่งมีเนื้อหาสาระที่สอดคล้องกับหลักศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามที่โจทย์ยกมาค่ะ
ไม่รู้
ฉันเอาพรหมวิหารสี่ออกอันแรกเลยฉันตัดข้อสี่ออกอันแรกเลย
แน่นอน absolutely yes ทำไมเธอตัดออกอ่ะ
พรหมวิหารสี่ไม่ใช่
พรหมวิหารสี่คืออะไร
ฉันรู้สึกว่าฉันถูกจริตกับคำว่าพรหมวิหารสี่
อ้าวพรหมวิหารอ๋อเราจำผิด
เราข้ามไปเลยไหมยิ่งพูดเรายิ่งโง่ไหม
เราอีก
แบบไม่หมายถึงเราสองคนด้วยนะไม่รวมอีนี่ไม่รวมอีนี่
ละ
อ่ะโอเคค่ะ A-Level ท้ายคือ A-Level ภาษา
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 อังกฤษ
อังกฤษนะ
อังกฤษ
ค่ะ
คะ
ใครศึกษา ใครภาษาอังกฤษเพื่อการศึกษาใครศึกษา ทีมงานแกงกูละหนึ่งนะคะเอาง่ายๆก่อนนะคะเอา A-Level ภาษาอังกฤษคือตำนานของความไม่ทันนะคะจริงๆต้องบอกว่าน้องทุกปีทุกรุ่นที่ผ่านมาวิชาที่ยากที่สุดในเรื่องของเวลาคือภาษาอังกฤษนะคะ
เออ
อืม
อืม
เพราะอะไรเพราะมี80ข้อนะคะ 80ข้อเอ้ยก็มันน้อยกว่าสังคมวงเล็บว่ามันคือภาษาอังกฤษ
เยอะมาก อ่
เราต้องแปลด้วย
นะคะ
า
ไงเราต้องแปล
ถูกต้องนะคะแล้วก็มีการ part ฟังพูด20ข้อนะคะ part อ่าน40ข้อและ
อืม
part เขียน20ข้อเขาเรียกอะไรนะไอ
อืม
error ไหม
อ๋อ
error แก้ error แก้ประโยคเรียงอะไรอย่างเงี้ย
error เออ
เออแกรมมา
part พวกนั้นแหละค่ะที่มันค่อนข้าง take time แล้วก็
อืม
part ที่ take time ที่สุดก็จะเป็น part reading
อืม reading ยากอะ
reading คือเป็น part ที่ฉันจะข้ามไปทำเป็นสิ่งสุดท้าย
เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
ยากที่สุดละ
ซึ่งแล้วแต่เทคนิคจริงๆ
แล้วแต่
เออ
แต่ว่า
คนนะแล้ว
เออ
เราเป็น
แต่คน
ใช่ใช่
คนหนึ่งที่เอาไว้ตอนท้ายเหมือนกัน
ว่า อืมเรื่องแบบง่ายมันก็มีประมาณ
ใช่
10 20%เนาะก็ถ้าคิดประมาณก็16ข้อ
ก็ได้อยู่นะ
ใช่
อืม
แต่ถ้าเป็นระดับปานกลางเนี่ยก็จะเยอะหน่อย
เออ
อืม
เป็นแบบ intermediate เนาะก็คือ
อ่า
60%ก็คือ48ข้อแล้วก็
ค่ะ
อืม
ความยากก็คือเท่ากันกับความง่าย
พี่แม็กจำได้หมดเลยเหรอคะ
20% ทีมงาน
จออยู่ข้างหลังค่ะจออยู่นั่นค่ะ
ได้
<laughs> อ่ะโอเค
ข้างหลังไม่มีกระจกเนาะโอเค
ถ้าพร้อมแล้วนะคะพี่จะไม่อ่านให้ฟังแต่ให้น้องลองไปดูโจทย์กันเองค่ะพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
เออ เออ
เฉลย โจทย์ถามว่า What would be the best headline for this article? หัวข้อเรื่องใดที่ดีที่สุดสำหรับบทความนี้ ตอบข้อ 4 Remote control aircraft coming but not everyone approves. เนื่องจากเนื้อเรื่องเนี่ยเขากล่าวถึงเครื่องบินที่ถูกควบคุมด้วยระบบรีโมท และย่อหน้าสุดท้ายก็ได้มีการกล่าวถึงว่าไม่ใช่ทุกคนจะเห็นด้วยค่ะ
Yes เกือบแล้วเกือบแล้วจังหวะหนึ่ง
เอาตรงๆนะนี่เป็นวิชาที่ง่ายที่สุดตั้งแต่ทำมาอุ้ยขิงวะดูขิงวะแต่มันง่ายจริงว่ะ
Absolutely yes. I could I'm เดินอ่ะพูดคุยไม่อยาก
อ่ะ
<laughs> ต้องคุยกับคนพวกนี้เหรอ
จริงๆมันการทำreading มันคือ skim and screen
อ๋อย
อืม
เออจับ
า
keyword แล้วก็แบบอ่านแบบแบบผ่านๆแบบอย่างรวดเร็ว
ถูกต้อง
ใช่
เออแต่ทางนี้ทางนั้นอ่ะส่วนที่แนะนำก็คือให้มาอ่านในส่วนของตัวที่เป็น choice ก่อน
โจทย์
เออเราก็อ่าน choice
เออ
ใช่เนี่ย
ก่อน
โจทย์และ choice ก่อนว่าแบบ
ตัวนี้หาก่อน
ใช่
มันมีคำตอบอะไรบ้างเราจะได้มา skim และ screen ได้ถูกว่าเราต้องการหาอะไรจากตัว
เออ
paragraph อันนี้
ใช่ใช่
ถูกต้องค่ะ
เออ
เหมือนเทคนิคเขาก็จะบอกว่าให้เราอ่านก่อน เราจะแอบเดาได้ว่ามันพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะเป็น
อืม
part สุดท้ายคือ part ภาษาอังกฤษค่ะ
เย่ก็ถูกทั้งสามคนเลย
ง่ายสุดละ
เย้
เย้
นะคะก็
ในที่สุดมันก็ผ่านในที่สุดมันก็จบสิ้นใจไปสักที
ผ่านพ้นไป เออ
นี่แหละนะคะ นี่คือข้อสอบ A-Level นะคะ อย่างที่เราบอกกันว่ามันคือการเปลี่ยนจากวิชาสามัญมาเป็น A-Level นะคะ
อืม อ่ะ
รวมถึงนอกจากนี้ที่เราไม่ได้หยิบมาคือ
ค่ะ
part ของ
อืม
A-Level ภาษาต่างประเทศนะคะ
อืมใช่ใช่
อ่าใช่
ก็คือ PAT ภาษาต่างประเทศมาก่อนนะคะ
อืม
อืม
ที่ไม่หยิบมาเพราะว่าถ้ามานั่งทำกัน
ไม่เรื่อง
ตาแตก
อืม
อ้าย
ตาแตก
ภาษาจีนเยอรมันญี่ปุ่นเกาหลีเอ่ย
บาลี
ใครจะไปสอบนะคะ ก็อย่าลืมไปลองข้อสอบกันเยอะๆนะคะว่าเฮ้ยข้อสอบเป็นยังไงบ้างมีการเปลี่ยนแปลงบูปินเป็นยังไงนะคะ
อืม
อืมอัปเดตตลอด
หรือว่ามีสนามสอบที่ไหนก็ไปลองสอบกันดูนะคะจะได้
ใช่ค่ะ
อืม
เจนสนามนะคะ
อืมจะได้ไม่ตื่นสนาม
อืม
จะได้ไม่ช็อกตายเหมือนที่พวกเราเมื่อกี้นะคะ
เมเนจเวลาเออใช่ อืมเวลาสำคัญ่มากนะเพราะว่าถ้าสมมติความรู้เราแน่นแต่ถ้าเรา
อ่าใช อืม
manage เวลาได้ไม่ดีพอยังไงก็สูญเปล่าทำไม่ทันอยู่ดี
อืม
สิ้น
อืม
นะคะ
ซินคิด
โอเคค่ะ วันนี้ก็เรามาลองข้อสอบให้กันแล้วนะคะ
อ่ะ อืม
รอบหน้าน้องอยากได้ให้เราเจาะลึกวิชาอะไรหยิบลองข้อสอบอะไรหรือมีข้อสอบ
อืม
part ไหนที่แบบเออหนูไม่ get หนูงงๆ
อยากรู้เป็นพิเศษเพราะวันนี้เราหยิบมาแค่แบบวิชาละข้อเอง
อืม อืม
กรุบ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 นะคะ
เออ
ก็ ส่งเข้ามากันได้นะพี่อาจจะมีความเลิ่กลั่กนะคะเพราะพี่อาจจะไม่เก่งนะคะแต่
อ่า
อืม
ขอบคุณทีมงานที่ไปหา
แต่เราพยายามนะแต่เราพยายามให้เห็น
เออเราพยายาม
ขอบคุณ
ว่า
อย่างสุดความสามารถ
ไม่ว่าเราจะแบบ ได้มากได้น้อยแต่ถ้าเรามีความพยายามผลมันต้องออกมา
นี่แหละ ใช่แล้วค่ะขอ
จริง
ดี
ให้น้องๆทุกคนพยายามนะคะยิ่งกว่าพวกพี่ขึ้นไปอีกนะคะสู้
<chuckles>
อืม
กันให้ได้จนไปหาคำตอบที่ใช่นะคะอ่ะ
อืม เพราะอีกไม่กี่เดือนน้องก็สอบแล้ว
ใช่เขาดาวเลยเขาดาวเลยอีกแป๊บ
ใช่แล้ ว
สู้ๆนะคะทุกคน
เดียว
นับถอยหลังกันแล้วนะคะอ่ะโอเคค่ะก็เป็นกำลังใจให้เด็ก66นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้ด้วยนะคะ
อ่า กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ
กด subscribe เออ
กริ๊งกริ๊งกริ๊งหรือถ้านอกจาก YouTube ยังมี
กริ๊ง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 
IG Twitter Facebook
Facebook TikTok
TikTok
ให้เล่น
เว็บไซต์แอปพลิเคชัน
อ๋อ แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันเออ
นะคะอย่าลืมไปโหลดกันนะคะเพราะตอนนี้ระเบียบการออกกันมาเต็มหมดแล้ว
ใช
จริง
ครบหมดแล้วนะคะว่าคณะไหนเป็นยังไงบ้างก็ไปติดตามกันได้ค่ะ
่ ก็ขอลาไปก่อนนะคะกับรายการ
ลองข้อสอบบ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะบ๊ายบาย
น่ารักพี่ว่า
สวัสดีค่ะ